นี่ล่ะเคยไปลองหมองใดเมื่อก่อนบ่หรือว่าเคยอยู่รถหงรถแห่อย่างนั้นบ่
บ่เคยลุยรถแห่จ้ะ แต่อยู่วงกับโรงเรียนจ้ะ
อ๋อเป็นนักร้องประจำโรงเรียน
เออเอาชิดในชิดในแม่ชิดในชิดในครับมามา
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวจังหน่อยให้บอสโจเพิ่นพิจารณาอีกทีหนึ่งเนาะ
พิจารณาอยู่ด้านหลังเนาะนะอ่ะขอเสียงปรบมือให้น้องตั๊กแตนอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณ
จ้ะอ่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณจ้า
ครับ เออเอาอันนี้ต่อไปน้องยังเนี่ย
น้องอุกอังค่ะ
อันนี้ น้องอุกอัง
ฮะ น้องยังเกาะ
อุกอังพ่อ
น้องอุกอัง
แม่น
อุกอังเลี้ยงหยังเลี้ยง
อุกอังอุกอังแล้วบ่มีเงินเนาะ
อีกสองเพลงให้อุ๋งอิงสองเพลงและเรียนเชิญคณะกรรมการท่านเจ้าภาพนะครับเตรียมตัวขึ้นหลังเวทีเลย
ครับ
ใส่ว่าสร้างเขาค่ะ
ว่าไผ่
เพลงค่ะพ่อ
ตีว่ามันถามอาจารย์เต่า
<laughs>
สำคัญแต่ได้หน่อยๆสำคัญแต่ได้ เผลอว่าได้ได้เนี่ย
เป็นหยังพ่อ
นะเผลอว่าได้ท่าน ไปน้ำกระเทยดีดี
อ่า
เอาพี่น้องทั้งทั้งนั้นยังหนาแน่นดู
เออ
ย่างไปทั้งพุ่นก็ได้ย่างมาทั้งหนาก็ได้
เออยางมาอีแม่ยางมาเลยครับยางมาทางในยังว่าง
ทั้งพุ่นยังหลวมอยู่ครับ
ยังยังว่างเยอะเลยพุ่น
อันนั้นแน่นแล้วนะ
โซนทั้งแมคโครพุ่นกันพุ่นว่างหลายครับ
ย่างมาครับย่างมาเลยย่างมาเลยครับ
เข้ามาเลยครับเข้ามาเลย
ไปได้ทั้งสองฝั่งฝั่งโน้นด้วยฝั่งนี้ด้วยนะครับเอาขยับเอากันเพราะสถานที่มีจำกัดนะครับ
ใช่ เออยับออกกัน อันนี้ถือว่ากว้างแล้วแน่หมด
แน่น
อันนี้ถือว่ากว้างแล้ว
อยู่พุ่นแคบพุ่นอีก
ใช่
ท่าตูม
คิดเห็นใจแฟนไม่อยู่บ่ หูสึกบ่มีคนน้อยใจ ใส่ว่าสั่งแต่เลิกจากเขา ผัดไปเว้ากับเขาตอนใด หูจักแบบใด หาหน้าใดบอกน้องได้ บ่ ป่านนั้นว่าบ่ขอพบพอ พอ ป่านนั้นพอบ่ไปวุ่นวาย แล้วพัดเห็นไปแม่นหูปเขาแล้วพัดแชทไปเว้ากันอยู่ลา มาเว้าแบบทักทายคิดแน่บ่ใจแฟนใหม่ก็หวงเป็น บ่คือดอกมาบอกน้องสาวว่าเลิกว่าเศร้าก็บ่ต้องไปเว้า กัน แล้วคันน้องไปเฮ็ดจังสันอ้ายฮับได้บ่ ฮักกันหลายผัดเลิกเฮ็ดหยัง คือบ่เว้าคือบ่คบกันต่อคบกับน้องแล้วก็ควรพอบ่ต้องเว้านำเขา มันบ่มีไผ อยากให้แฟนไปเว้ากับแฟนเก่า ใส่ว่าสั่งเขาพัดกลับไปเว้ากับเขาตอนใด คันบ่ได้คือหยังพัดคือต้องกลับไปเว้ากันใหม่ คันแม่นน้องอ้ายสิคือจังใดหรือว่าอ้ายฮับได้คันน้องเฮ็ดจังซี้ มันยังอีกยูทูบเบอร์นี่ สวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทางขอนแก่นทุกคนเด้อจ้า บ่คือดอกมาบอกน้องสาวว่าเลิกว่าเศร้าบ่พอต้องไปเว้ากัน แล้วคันน้องไปเฮ็ดจังสันอ้ายฮับได้บ่ ฮักกันหลายผัดเลิกเฮ็ดหยัง คือบ่เว้าคือบ่คบกันต่อ คบกับน้องแล้วก็ควรพอบ่ต้องเว้านำเขา มันบ่มีไผ อยากให้แฟนไปเว้ากับแฟนเก่า ใส่ว่าสั่งเขาพัดกลับไปเว้ากับเขาตอนใด คันบ่ได้คือหยังพัดคือต้องกลับไปเว้ากันใหม่ คันแม่นน้องอ้ายสิคือจังใดหรือว่าอ้ายฮับได้คันน้องเฮ็ดจังซี้ มันบ่มีไผ อยากให้แฟนไปเว้ากับแฟนเก่า ใส่ว่าสั่งเขา พัดกลับไปเว้ากับเขาตอนใด ปะ คันบ่ได้คิดหยังก็คือต้องกลับไปเว้ากันใหม่ คันแม่นน้องอ้ายสิคือจังใดหรือว่าอ้ายฮับได้คันน้องเฮ็ดจังซี้ คันแม่นน้องอ้ายสิคือจังใดหรือว่าอ้ายฮับได้ คันน้องเฮ็ดจังซี้
ไม่ยังอยู่นอกแข้งหัวบ่ พี่เหนียว
บอเบิ่งที่หลานนั่น วี ไอ พี แห้งเนี่ย
โอ้ บัตรฟรี
บัตรฟรีลงมาได้แล้วค่ะ
ไอ้แม่นะครับอย่าเดินมาทางนี้ยังเหลือว่างอยู่นะครับอีกหนึ่งเพลงนะครับเรียนเชิญทางท่านเจ้าภาพนะครับเตรียมตัวหลังเวทีเลยนะครับขึ้นพบปะกับพี่น้องกล่าวขอบคุณ
ครับ
และกล่าววัตถุประสงค์ในการจัดงานกติกาหมู่บ้านและชุมชนให้ทราบนะครับอ่ะอีกหนึ่งผลงานเพลงหนึ่งวันหนึ่งเพลงมา
แสงตะเวนจ้าค่ะ
บอกว่ามันเพลงบักลินฟ้าไหมแนมเห็นบักลินฟ้าเลย
ฮะ แสงตะเวนจ้า น้องยืนกันน้ำตาโลกเงา รับเมื่อใบสดงามหากเฮาบอกคือเก่าแล้ว ไอ้ควงเขามายืนแนกท่าถ่ายรูปหวานแววน้องลอยเบิดใจย่านบ่เหลือแนวเหมือนอายนัดมา ผาแต้มบอกลา กัน เป่าจังไหนก็ถือมัว อาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามวิวงามงามเมื่อนี้เปื้อนน้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงมันเอวานสาวคงเจียมเมื่อนี้คนรักลา ยืนทั้งผาเบิดแหงลาลอย มีไหมจอยว่าสมรอของข้า คำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อยให้ว่าสิฮักกับภาพแค่สีบ่ลองหอยตัวให้คอยน้ำตาย้อยบ่เป็นเนื้อทาง ยืนคอยข่าววิวหิวฟ้าแสงขึ้นยามเด่นเห็นแนวปวดร้าวเหมือนเจ้าในใจนัดน้องไว้มีไหมของแท้เอิ้นว่าแฟนนัดกันเลิกลาคนมาหาน้ำตาย้อยหลังเขากินเราผสมน้องหาแท้ ตะวันแดงโหรักมันใหม่ หาแต้มสดใสหมอกไหล งามตา มีคนยืนเดียวได้เมื่อนี้หักหายถ่ายรูปบ่เป็นท่า เใจของอายแดงคือสีแต้มหาเห็นไว้บางตาอายและรอแต่ชายหมดความหมายคือหมอกแสงความหาอ่อนแหงมันลาลอยทางใจภาพเปลี่ยนสีสามพันปีบ่เลือนหายแต่แต่คนก็นั้นโดนกับเปลี่ยนไปน้องอยู่คงกันลาวไทยน้ำตายพังยาวยาว ลมหนาวตำหัวใจตึงลมหนาวตำหัวใจตึงลาความคิดถึงก็ลืมอายบ่อยู่เรื่องหูมันกว่าเจ้าเจ้าหนาวหัวอ่อนเติมสิกันมีคนกอดกันละให้โลกหูเพียงแค่คู่เจ้าพี่บันช้ำใจจะดำทั้งดำลงได้ คนเจ็บข้าบาดใจ เจ็บหลาย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะนะครับได้เจอกันช่วงคอนเสิร์ตนะจ๊ะ
ครับ
เออส่วนพี่
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ